แต่ว่าจริงๆทั้งคู่เนี่ยเป็นมิสแกรนด์โกโก้มิสแกรนด์ปีอะไรเนาะ
ใช่
2019 ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยไหม
สีหน้าคือเป็นมึงจริงๆเหรอเมื่อกี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยเจอเมาอยู่เดโมเลย
เราก็ไม่เบาเหมือนกัน
มีคนคนหนึ่งฮะนางงามของท่านนี้นะฮะเคยโมโหมากจนเผลอไปหักแขนคนเข้า
แล้วมันมากับพวกกลุ่มแฟนของมันด้วยอ่ะนี่ก็บอกว่าเฮ้ยวิ่งดีๆดิทำไมต้องมาทำให้เราแบบล้มแบบ
กระแทก
ทำให้เราล้มอะไรทีนี้แล้วพอสักพักหนึ่ง
กระแทก โกโก้ <laughs> ปิดเสื้อจะดีพี่ระแวง
อ๋อ แล้วก็
ไอ้เหี้ย มา
โอ๊ยกูเขา
หากระเป๋าแต่ไม่เจอร่ม
ตรงเก๊ะตรงที่มันให้เฉพาะแบบมิสแกรนด์ไทยแลนด์อ่ะมันไม่ว่างมีดอกไม้เต็มเลยเป็นดอกไม้ด้วยแบบ I love you I แบบชอบ you มานานแล้ววันนั้นคือวันที่หนูแตกหักกับแฟนหนูเพราะว่าพี่เจคิดว่าหนูนอกใจมัน
หรอ เฮ้ย เฮ้ย
ถามจริง
สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอย่ามาต่อ นะครับหลังจากที่ทำไป EP แรก3เดือนแล้วไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้แขกรับเชิญนะครับเป็นนางงามเป็นรุ่นน้องผมเองเมื่อก่อนเจอเมาที่เดโมบ่อยมากแล้วผมไม่เจอสักพักนึงก็เป็น The Face แล้วก็เป็นนางงาม แล้วครับแล้วก็น้องอีกคนนึงเป็นคนใต้นี่คนหาดใหญ่
อ่า คนอันใหญ่ค่ะคนตรงข้าค่ะ
คนหาดใหญ่น้องแต่ว่าเป็นมิสแกรนด์ละน้อง
ระนอง
นะครับขอต้อนรับนะครับน้องนางกับโกโก้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับถามหน่อยโกโก้
Yeah
คือพี่อ่ะไม่ค่อยได้ติดตามไอ้พวกวงการนางงามหรือว่าอะไรเงี้ย
แล้วพี่ติดตามวงการอะไร
วงการหนังเอ็กซ์ วงการฟุตบอลนะฮะพี่ตามเพจแล้วเพจเนี่ยหลังๆเขาแชร์ข่าวหนูสองคนบ่อยว่าไอ้นางงามเนี่ยเหมือนตีกันทะเลาะกันดีดหน้ากันจิกกัน
อ่า
คืออะไร
ไม่ตามจริงอะเรื่องมันเกิดขึ้นที่หนูอะเข้าไปในไอ้เขาเรียกอะไรนะเพจนางงามชื่อว่าจ๊อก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 นางงามแล้วหนูเข้าไปแกงเพราะรำคาญมากเห็นมันบ่อยเหลือเกินแล้วก็ว่าโกโก้ใครเหรอคะหรือว่าเป็นคนที่ลืมพกกิ๊บไปหรือเปล่าเพราะมันลืมวันที่มันให้ตำแหน่งน้องคือมันลืมพกกิ๊บไปวันที่มันใส่มงกุฎแล้วก็ใส่ขวางอะวันนั้นอะมันก็เริ่มมีประเด็นมันก็เริ่มแบบมีคนมาแบบเออคนนี้หรือเปล่าโกโก้หรือเปล่าเดี๋ยวกูแทงนักเวนกูแทงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วหลังจากนั้นอันนี้มันก็ไปสร้างโพสต์
สร้างโพสต์
กูไม่ได้สร้างโพสมีคนบอกว่าโกโก้คือใครเห็นคนพูดถึงกันเยอะจังนี่ก็แบบมึงไม่รู้จักกูแล้วมึงจะมายุ่งกูทำไมแล้วมึงจะรู้จักชื่อกูได้ไงโกโก้นี่ก็แบบตอบอะไรดีวะก็เป็นกูมาถามว่าโกโก้เป็นใคร
ใช่มันไปสร้าง เออ อืม อืม อืม
เออ
เป็นกูคือกูหลังจากนั้นก็ยาวมาถึงจนทุกวันนี้
เขาก็เลยแชร์กันแต่ว่าจริงๆทั้งคู่เนี่ยเป็นมิสแกรนด์โกโก้มิสแกรนด์ปีอะไรเนาะ
ทุกวันนี้ ใช่
2019 ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยไหม
สีหน้าคือเป็นมึงจริงๆเหรอเมื่อกี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยเจอเมาอยู่เดโมเลย
เราก็ไม่เบาเหมือนกันโอ้โห
ก็เมาอยู่ข้างกันแล้วก็ไปพอไปเจอสักพักเขาเป็นนางแบบ
อ่า
เป็น The Face แล้วประกวด
อ่า
The Face ปุ๊บหนูก็ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สก่อนไหม
โอ้ no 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 มิสแกนมิสแกน
มิสแกรนด์เลยอ่ะ
มิสแกรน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 
มิสแกรนด์เลยเหรอ
มิสแกนนครพนมก่อน
แล้วเคยประกวดมิสยูนิเวิร์สไหม
no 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 no
ไม่เคยเลย
ไม่เคยประกวดเพราะถ้าประกวดฉัน
ก็อย่างนี้
ไม่เคยเลยเหรอมันไม่หนูเคยประกวดมิสยูนิเวิร์สไหม
ไม่เคยประกวดมิสยูนิเวิร์ส
ไม่เคย
จริงหรือเปล่า
ไม่เคย
มิสแกรนด์เลยเหรอเขาตีกันเหรออ่ะถามหน่อยเขาไม่ถูกกันเหรอเรื่องอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวไปเรียกพี่วัดก่อนมึงโทรหาพี่วัดเร็ว
บอสคะสรุปมิสแกนกับมิสยูนิเวิร์สตีกันไหมคะยังไม่โทรยังไม่โทร
ยัง ไม่ได้โทรไม่โทรหาทำไมมันพูดถึงไม่ได้เหรอหรืออะไร
มึงปีไหนมึงบอกเขายังกูถามไปเมื่อกี้
มึงนี่เก่งมาก
มันเหมือนอะไรมันเหมือน RS Grammy มันเหมือนอะไรอย่างนี้เหรอ
กูไม่ได้พูดนะ
มิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สมันยังไง
มันก็คนละเวทีกันไง
เขาถูกกันไหมเขาตีกันไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
มิสแกรนด์มิสแกรนด์มิสแกรนด์นครพนม
Yes
ทำไมถึงไปประกวดนครพนมหนูลูกครึ่งพี่จำได้ลูกครึ่งสวิตพี่จำได้
อารยะ ศุภฤกษ์ เป็นนางงาม นางแบบ และนักแสดงชาวไทยเชื้อสายออสเตรีย
ลูกครึ่งสวิต
สวิตไหนล่ะคะสวิตหรือ
หนูต้องลูกสวิตพี่จำได้โกโก้ตั้งแต่เด็กมีบีบีกันถ้าจะไม่ผิดนะพี่กับหนูเนี่ยมีบีบีกัน
ออสเตรีย สวิตไหนพี่เอาดีๆออสเตรียไม่สวิต
ทำไมหนูลูกครึ่งสวิตไม่เหรอ สวิตออสเตรีย
มึงคนละคนเลย
ฮะ
ใครก่อนใครก่อนใครก่อน
ทำไมตอนเด็กๆเคยมีบีบีกันไหมคุณ
มั้งจำไม่ได้
ใช่ไหม
มีก็มีเอามี
ลูกครึ่งอะไรออสเตรียเหรอแล้วทำไมถึงไปประกวดนครพนมเพราะอะไร
คนที่ได้มงกุฎอันดับหนึ่งยังไม่มีที่จะเป็นภาคอีสานนครพนมเป็นภาคอีสานเราก็แบบต้องทำกันบ้านเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะมิสแกรนด์เนี่ยมาตรฐานเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อืม อ่า อืม
เราก็คิดว่าเราไปเราต้องได้
เออ
เพราะว่าคิดว่านครพนมนี่ <laughs> ไม่มีใครลงมีแค่กู
มันก็ไม่ขนาดนั้นเราก็มั่นใจระดับหนึ่งเราก็ทำกันบ้านดูต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยเป็นมิสแกรนด์นครพนม
ใช
Yes
่
แล้วก็ได้อันดับหนึ่ง
อ่า
Yes
อันดับหนึ่งแต่น้องน้ำ
ไป
กา
น้องจริงๆน้องคนที่ไหนน้อง
คนตรงข้างอ่ะ
คนสงขลาแต่นุ่งช่วยเนอะนุ่งช่วยเหมือนแบบว่าฝรั่งเนอะ
นั่นแหละ เออ
เย่
ต่างหน้านี่คือมดไปไล่ยูนิตเลยต่างชีต่างตำต่างไล่ยาง
หน้าคมช่วยนะ
อืม
คนสงขลาแต่นุ่งเป็นมิสแกรนด์ที่ไหนน้อง
ละน้อง
เอ้าแล้วทำไมสงขลาขึ้นเป็นน้องล่ะ
ก็ไปประกวดนูนแหละเดี๋ยวคนอื่นไม่เข้าใจเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนั้นอ่ะคือประเด็นมันช่วงโควิดกลับบ้านไม่ได้แล้วซึ่งตอนนั้นเราเรียนอยู่สุราษฎร์แล้วพอทีเนี้ยมันมีประกวดพร้อมกันระหว่างสุราษฎร์กับระนองประกวดพร้อมกันเลยอยู่ที่กรรมการจะเลือกว่าจะให้ใครมงจังสุราษฎร์หรือว่าระนองซึ่งตอนนั้นก็ไปประกวดแล้วก็ได้ระนอง
กฎของมิสแกรนด์เนี่ยมันคือที่หนึ่งของแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องไปเจอกันรอบชิงไหมมาแข่งกัน
ใช่ 71 จังหวัด
ใช่ใช่
ต้องเจออีกรอบนึง
ปีโกโก้ปีอะไรที่ได้ที่หนึ่ง
2019มึงลืมปีมึงได้ยังไงโก้
ไม่ใช่
ปีอะไรอย่าโทษพี่แอบมองนมโทษเด็ก
2019 อะไรนะคะ
เพราะเขาแซวหนูนมห่างไงพี่เลยแอบมองไงจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไง
เอาทีละคำถามพี่อะปี 2019 yeah
ปี 2019 19หนูฝรั่งจริงไหมเนี่ยหนูนะน้ำ
2020
นี่เขารุ่นพี่
ใช่
เรารุ่นน้อง
ใช่
แล้วยังไงไปเจอกันบนเวทีไปเกลียดหน้ากันตอนไหน
ไม่ได้เกลียด
เราไม่ได้เกลียดกัน
ก็ปีที่เธอปี 2020 หนูต้องอำลาตำแหน่งกาต้องเอามงไปให้เขาที่หนึ่งเหมือนกันเราก็ต้องให้ที่หนึ่งหนูก็ลุ้นแบบขอให้มึงได้นะอีน้ำกูขอให้มึงได้
ใช่
เชียร์เขาไหมตอนนั้นเชียร์เขาไหม
คือเชียร์อยู่สองคนแต่ก็แบบสองคนคืออินดี้กับน้ำจับมือกันมันก็แบบอินดี้มันเล็กพริกขี้หนูคือกูก็รักมึงลึกๆแหละอีน้ำกูก็เชียร์มึงนั่นแหละกูก็แบบอยากให้มึงได้
อืม เออ เออ
มันก็ได้จริงๆถ้าไปย้อนดูบนเวทีนะหนูตัวสั่นแบบเนี้ย เฮ้ยมึงเห็นเปล่า
มึงโง่ค่ะวันนั้นอ่ะ
กูตื่นเต้นกูควบคุมตัวเองไม่ได้กูคิดว่ากูได้มงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จับหน้าคืออะไรเห็นภาพจับหน้าคุณนวัดเขาสั่งมาสร้างซีนจับหน้ากันบนเวที
บ้าพี่ณวัฒน์เขาจะสั่งอะไรแบบนั้นหนูก็แบบคือมันดีใจจนเราแบบควบคุมตัวเองไม่ได้
คือวันนั้นอ่ะกูได้ไม่ใช่มึง
เออกูดีใจที่มึงได้
แย่งซีนแย่งซีนน้อง
ไม่แย่งอีเหี้ยกูไม่ได้แย่งกูก็แบบตื่นเต้นแบบอุ้ยหน้ามึงแบบ หวีใช่ไหมกูแบบทำหน้าสวยๆกูแบบบอกมึงกูพยายามจะควบคุม control myself แต่มันแบบยากมากกูตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตื่นเต้นที่อะไรก่อนพี่หนูขอโทษนะ
ก็ดีใจไงที่มึง
โทษนะอีดอกตื่นเต้นกว่าคนได้อีก
แล้วประเด็นเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนั้นอ่ะรวมแล้ววันนั้นคือเกลียดหลายคนมากวันนั้นเกลียดหลายคนวันนี้ขอแบบสารภาพที
ใช่
พูดได้เลย
เดียว วันนั้นพอพี่แมทธิวใช่ไหมบอกประกาศว่าได้ละนองมิสแกรนด์ไทยแลนด์คือละนอง กูดีใจมากกูคิดในใจแล้วกูต้องร้องกูต้องร้องเพราะกูคือนางงามกูเห็นแต่แล้วต้องอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องร้องกูอะไรจะอย่างเงี้ยอีเหี้ยนี่จับหน้ากูหันไปทางนี้บอกว่าทำหน้าสวยๆมันคือลูกนั้นทำหน้าสวยๆพอสักพักคนก็แบบ
อะไรขึ้นรูปให้
เหี้ยอีเหี้ยนี่เหี้ยแล้วพวกเนี้ย เขาก็เอามงกุฎมาให้ก่อน เอามงกุฎมาเสร็จใส่สายสะพายมงกุฎก่อนวะใส่สายสะพายก่อนไม่กูจำได้มึงใส่สายสะพายกูปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จมึงใส่มงให้กูแล้วมึงก็ทำหล่นซึ่งนั้นกูกำลังอยู่เนี้ย
เออจำไม่ได้ หัวมันเล็กอะ
ทำมงกุฎหล่น
ไม่ใช่มงกุฎหล่นมันใส่ผิดด้าน
ใส่ผิดด้าน
มันเป็นวงรีมันใส่ขวางกูบอกเลยว่ามันโง่
อันไหนด้านหน้าด้านหลังหนูไม่ดู
กูโง่ก็ได้กูโง่
โง่ ไงหนูบอกเลยว่าโง่ไอเนี้ยโง่
ไม่งั้นมึงก็จะไม่แบบว่าปังปุริเย่ถึงทุกวันนี้ไง
ก็นั่นไงรูปโปรไฟล์กูมิสเกรนไอ้เหี้ยอยู่ท่าเนี้ยปีนึง
ไม่แต่ว่าเขาตั้งใจมาร้องไห้เพราะเป็นนางงามเนี่ยมันต้อง
ใช่ มันต้องดีใจแล้วร้องไห้
แต่โกโก้บีบหน้าเรา
นั่นแหละรูปนั่นแหละที่เห็นน่ะ
ไม่ให้เราร้อง
ไม่ให้กูร้อง
กลัวเราได้ซีน
บอกกูว่าทำหน้าสวยๆเหี้ย
เหี้ยจริงๆ
เฮียก็ได้ค่ะ
ล่าสุดระหว่างถ่ายนะครับโกโก้อารยาลงรูปไอจีซ้ำกัน2รูป
โง่
ลบแล้ว
อันนี้คืออะไรนมผ่อนหรือจะสู้นม distancing นมโกโก้มาก่อนการจริงๆค่ะนี่แล้วก็เป็นรูปนี้น้องคืออะไรนี่คืออะไร
ราจุดนะครับไปคอนโดนูแล้วทีนี่ระวังรอโกแต่งตัวเขาก็ดูตอนที่โกไปเวเนซุเอลา
ใช่
ลุงไปทำอะไรเวเนซุเอลา
ไปประกวดหนูได้ที่3นะพี่
เอาเราลุงไปประกวดที่เนเหรอ
มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่3โอเค
ใช่
สามของโลกเลยเหรอ
อ้าว
เออ
จริงคนเลือกคือใครคุณนวัด
เอาเขาก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดไงแต่หนูได้ที่ 3หนูก็โอเค
เออ เออ
เล่าต่อ
หน้าเนี่ย
เหรอ
เล่าต่อพอถึงคิวหนูเดินมาปุ๊บอีนี่เขานั่งอยู่โกโก้นมห่าง distancing กูก็ว่าอะไรวะ distancing อ๋อรู้ว่าจะมีโควิดไงนมห่างก่อนคือมันไม่ใช่มะนาวที่หรอ
มันโง่อยู่ไง คือคนเวลาที่กูพูดอะเขาหัวเราะไปแล้วแต่มึงไงก็ยังโง่อยู่มึงไม่เข้าใจ
ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
มันโง่ไง
แล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่าสุด 2-3 วันที่ผ่านมาหนูไลฟ์สดอยู่หนูก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว
อืม
อืม
ก็ใส่ไอ้นี่คลุมนั่งกินไก่อยู่น้ำก็บอกว่าอะไรนะใครก็ไม่รู้คอมเมนต์ว่าเอ้ยนมจะหกแล้วนี่ก็ปิดแล้วอีน้ำก็บอกว่าอะไรนะ
อืม อืม อ๋อนมมันจะหกแล้วเพราะมันเป็นนม distancing แล้วมันก็ด่าหนูกลับมันก็บอกแหมของกูอะนม
เออ
distancing นะแต่นมกูอะนมฟรีไม่เหมือนมึงหรอกนมผ่อนด่ากู
ทำฟรี
นมผ่อน
เออผ่อนมาผ่อนมา
หนูได้เนอะหนูทำนม
หนูผ่อนเหรอ
อีออน
จริงเหรอ หนูทำนมหนูผ่อนเหรอลูก เหรอทำนมมันผ่อนก็ได้ด้วยเหรอ
ได้
เงินผ่อนไงเงินผ่อนแต่หนูนมฟรี
เงินผ่อน เดือน 3,000 จมูกนี่ 5,000
ผ่อนไหม
ไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ผ่อน 5,000 เนี่ยไม่น่าผ่อน
แต่สวยสวย
เออสวยสวย
สวยทั้งคู่วันนี้รายการเราเกี่ยวกันตอแหล
น่า
เอามา
นางงามเนี่ยขอโทษนะครับขออนุญาตถามนางงามเนี่ยเขาตอแหลกันเป็นไหมครับ
ดูไม่ดีมันตอแหล
ตอแหลกันเป็นไหมครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครตอแหล
เออ
เดี๋ยวก็รู้ไม่
เดี๋ยววันนี้มีเรื่องมาแต่ตามกติกาของเราถ้าเกิดพี่จับได้ว่าหนูตอแหลเนี่ยหนูกินนะ
ได้
ได้
ครึ่งแก้วแต่ว่าถ้าเกิดพี่จับไม่ได้พี่กินทีละครึ่งแก้ว
โอเค
อ่ะเอิญมาเธอมา เต็ม10คิดว่า skill การตอแหลของเราเท่าไหร่คุณน้ำ
สี่มันคนไม่ตอแหล
ไม่แต่ถึง
แต่คนใต้ไม่ค่อยตอแหลนะ
ไม่ตอแหลไม่ตอแหล
คนใต้นะพูดจริงนะไม่ค่อยตอแหล
กำ ลังจะบูลลี่ว่าคนบางอื่นต่อแร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้บุลลี่แต่ว่าคนใต้มันพูดตรงๆแต่โกโก้นั้นเต็ม10ปีวะหรือเกิน
ไม่ ไม่ไม่ก่อน ผ่อนไป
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 เกิน10เรา
เกินทิป
เดี๋ยวเราดู
เอามาเรื่องแรกเรื่องอะไร
มีคนคนหนึ่งไปออกรายการร้องเพลงเกือบโดนดาราท่านหนึ่งหอมแก้ม
มีคนคนหนึ่งเคยไปรายการร้องเพลงเกือบโดนดาราท่านหนึ่งหอมแก้ม
อ่ะ
หนูเหรอเรื่องเป็นไงเรื่องเป็นไงวันนั้น
เรื่องวันนั้นเหรอ
ไปออกรายการอะไร
ก็ไปออกรายการหนึ่งรายการร้องเพลงสิเอาเป็นนักร้องอ่ะเสียงเพราะขนาดนี้จริงแล้วหนูก็ร้องเพลงอยู่แล้วก็
เออ
เพลงอะไรร้องเพลงอะไร
เพลงนั้นแหละใช่เพลงไหน
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ก็ร้องเพลงอยู่ร้องเพลงคู่ร้องเพลงคู่เสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบใกล้ๆกันอะไรต่ออะไรแล้วทีนี้เขาก็มาใกล้จนหนูแบบเราไม่รู้ไงเราเป็นคนตรงๆอ่ะเราก็แบบ เป็นเพลงรักใช่ป่ะลองไปลองมาเขาก็จะแบบเข้ามาใกล้เราก็นึกว่าเขาเล่นๆใกล้มากจนแบบ
ใกล้ประมาณไหนอยากรู้วันนั้น
แหม
ไม่เอาเดี๋ยวกูโดนตบไปเถอะนั่งลง
ได้ได้
ครั้งแรกก็แบบใกล้เราก็เล่นๆไปสักพักนึงอีดอกจมูกเขามาโดนแก้มหนูแล้วอะหนู
อ่ะ
โดนจริงเลยเหรอ
เราก็คิดว่ามันเป็นการแสดงแต่ไปมาเอาอีดอกใกล้กูแบบใกล้แบบติดกันแล้วอะ
อ่า อ่า
เราก็เขินเราก็ทำเป็นเอ้ยถอยไปอะไรอย่างเงี้ย
ดาราคือใครวะผู้ชาย
พอนักร้องร้องคู่
รายการอะไรอ่ะดังไหมรายการดังไหม
ดังไหม
ไม่ดังหนูจะไปเหรอ
เออ
โอเคไม่เป็นไร นี่คือเรื่องโกโก้น้องนามโดนใครหอมแก้มมาน้อง
ไอ้บิวเร่งยาอธิบายก็จะได้พวกวันเนี้ย
เรื่องเป็นมันเรื่อง
มันอยู่ในเจ้านั้นไปร้องเพลงเหมือนกัน
ที่ไหน
ไม่ได้เยี่ยมไป
ที่ไหน
วันนั้นไปร้องเพลงกับเพื่อนที่คาราโอเกะ
ได้มันเรื่อง
ทีนี้เพื่อนก็แบบมันว่ามันจบเรามานานแล้วทีนี้เราก็แบบไม่รู้จำเพื่อนนะเราแบบถ้ามึงอยากร้องกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คนใต้โกหกไม่ได้ กูดูออกเลยโกหกไม่ได้ กูดูออกโกหกไม่ได้เลยน้ำตอแหลเรื่องโกโก้ตอบเลยไม่ต้องรอเรื่องจบ นี่เธอตอแหลไม่ใช่เรื่องเธอไงจับได้ไงครึ่งแก้วไปเลย
เหี้ย ไม่น่าเลยกู
มันไม่เนียนไอ้ดอก
ไม่เนียนเลย นี่คือไหวพริบของการตอแหลนะมีเรื่องอะไรมาก็ตามต้องเป็นเรื่องของตัวเองอย่าให้พี่จับได้
เอามาตั้งตังกวดตังกะบานานะ
<laughs>
ชุ่มคอ
ร้อยไหมร้อย ร้อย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 เอามาเรื่องต่อไป
อ่า
มีคนคนหนึ่งหนีเที่ยวแต่ไม่บอกแฟน
หนีเที่ยวแต่ไม่บอกแฟน คุณหนีแฟนเที่ยวเหรอครับโกโก้
อ่ะถามหนูก่อนเหรอ
ฉันไม่ใช่ น้ำ
มึงอนาคตมึงกับกูน่าจะยับเลย
กูพอๆกันนี้เดี๋ยวเอามึงเราเลย
เป็นยังไงน้ำ
อ๋อวันนั้นเป็นวันที่มีคนโทรหาหนูวันตอนตี 5เนี่ยมึงหลับยังกูบอกว่ากูยังไม่หลับแต่กูจะนอนแล้วมึงกูนอนไม่หลับเลย
มึงไปพัทยากูไหม
ตี 5เนี่ยนะไปพัทยา
ตีห้า ไป
บ้า
ใครโทรมาคุณโกโก้ใครโทรมาคุณฮะ
พัทยา ก็เหี้ยนี่แหละ
เขาโทรมาแล้วไงต่อแล้วไงแล่งไปแล่งไป
กูไม่น่าว่าอะไรกันนี่เลยอ่ะไต่อุ้งแล้ว
แล่งไปไม่ปลื้มแฟนเป็นฝรั่งฟังไทยไม่รู้เรื่อง
ขอโทษนะไอพีเจได้แม่ฉัน
แฟนไหนแม่ฉันเลยเหรอโกโก้โทรมาตอนตี 5โทรมาว่าอะไร
บอกว่ากูนอนไม่หลับหนูก็บอกว่าอะไรยังไงมึงก็พยายามนอนหน่อยไม่กูนอนไม่หลับเลยมึงกูไม่รู้จะเป็นไงกูมีเรื่องถ้าอย่างนั้นเขาบอกกูไปกับกูมึงจะไปไหนกูอยากไปพัทยามึงมาไหมกูบอกว่ากูไม่รู้แต่กูดูก่อนอีก30 นาทีกูเจอกัน ก็เจอกันแล้วขับรถไปพัทยาไปเช้าเย็นกลับไม่ได้นอนก็หนีไป
แล้วแฟนไม่รู้
ไม่รู้จริงๆนี่แหละกูจะรู้เพราะอันนี้แหละ
แต่ถ้ารู้เขาก็ไม่น่าว่าป่ะ แต่ไปแค่ตอนกลางวันเราไม่ได้ไปทำ
ก็ไปแต่ตอนตี 5ไงแล้วก็กลับตอนเย็น
อ๋อ
ทำแอปแอลว่าไปนวดแต่ไปนวดพัทยา
อ๋อแต่ว่าจริงๆก็คือแค่ไม่ได้บอกแฟน
ใช่ก็หนีนั่นแหละ
แค่นั้นเอง
ใช่
โอเคหรือว่าเป็นหนูจ๊ะที่หนีเที่ยว
เขาต้องรู้แน่ๆเลยก็คือ
ตอแหลแล้วไอ้นี่ อีดอกตอแหลมาก
หนูถอมาจริงๆแล้วก็แบบอยากไปมากไม่ได้บอกแฟนไม่บอกเลยถ้าเกิดบอกเขาปุ๊บนะเขาก็จะแบบว่าทำไมไม่รอไปกับพี่อะซึ่งมันก็จริงแต่แบบรอไม่ไหวพี่ก็พี่ไม่ว่างพี่อยู่ต่างประเทศให้ไปยังไงอะแล้วทำไมจะต้องห้ามถึงไม่ให้ไป
แฟนอยู่ต่างประเทศ
เรารู้หมดแล้วตอนนี้
แล้วไง
เขาบอกก็รอหน่อยก็เคยบอกกันแล้วว่าจะไปด้วยกันแล้วทีนี้ก็ไปแล้วก็ไม่ได้บอก
ตอนนี้กำลังจับอยู่ ซึ่งถ้าเกิดไปด้วยกันจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นเรื่องจริงทั้งคู่ไม่มีใครตอแหลใช่ไหมฮะจริงทั้งคู่ไม่มีใครตอแหลถ้าตอบถูกหมดเลยสองคนนี้หมดเลยสองคนนี้สองคนนี้
เป็นเรื่องของพี่น้ำครับ
เอาโกโก้ตอแหลเหรอ
เชื่ออยากผ่อนซิ
ตอแร
มันตอแหลไอเนี่ยมันตอแหล
มากๆเลย
หวาน ไม่แต่ว่าคือยังไงคือเรื่องจริงมันคือโกโก้ชวนเราไปเที่ยว
ใช่ไปเจอ
แล้วทั้งมิสแกรนด์มีคบกันแค่สองคนเนี่ยเหรอไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ไม่ค่อยตอบขอบเราแล้ว
ใจก็ไม่ค่อยตอบ
เราทักไป
บอกเรามันคนว่าง
เขาไม่ตอบแล้ว
เป็นแก๊งไหมมิสแกรนด์อ่ะมันมีกลุ่มไหม
มีไหม
มีกลุ่มไลน์แต่ไม่ได้มีกลุ่มจริงกลุ่มจริงไม่ได้มี
มันมีกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยใช่แต่เราชอบเข้าไปกวนไงเขาก็ไม่
แล้ว
ใช่
ค่อยคุยกับเรา
ในนางงามมีไม่ถูกกันไหมพี่อยากรู้มีเกลียดหน้ากันไหมเกลียดหน้า
แล้ว เขาคงมีแต่เรา
ก็มี
อีนี่ไม่อยากให้อีนี่ได้
อะแต่เราไม่ได้สนใจ
พี่เคยเกลียดหน้าใครไหม
เยอะ
นั่นแหละ
เหมือนกันต้องมี
จบอะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ผ่านไปแล้วนะครับ2เรื่องนะครับเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีจ้า sorry เหรอ
Sorry
สวัสดีจ้าโอ้ย ไอ้เหี้ยลืมนึกว่าคุยกับมือถือ มีคนคนหนึ่ง มีคนคนหนึ่งฮะนางงามของท่านนี้นะฮะเคยโมโหมากจนเผลอไปหักแขนคนเข้า ไส้ไปทำพนันนะน้อง
ตามจริงแล้วมันมีเหลืองอยู่
เป็นเรื่อง
อ่ะมึงเราเลย
มึงก็กูก่อนว่ามึงก่อนเอา
ไปฉุบไปฉุบหนึ่งสองสามใครก่อน
เราชนะ
แปลว่าเราก่อน
มึงก่อน
ใช่
มึงแพ้มึงจบ
คนใต้คนใต้คนพวกเดียวกันเว้ย
โ
เออ
คนบ้านเดียวกันเว้ย
อเค
มึงเล่าเลยมึงเล่าเลย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเรื่องประมาณไหนไหนเล่าใหม่สิ
เหี้ยตอแหล
คบไม่ได้นะโกโก้จริงๆคบไม่ได้ว่ะเรื่องเป็นยังไง
อันนี้สมัยเด็กๆทำไมมองแบบนั้นล่ะ
สมัยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อยุธยาเรียนอยุธยาหนูเป็นคนแบบเงียบๆมากมันมีวันหนึ่งหนูไปโรงเรียนสายใช่ไหมแล้วทีนี้ก็โดนครูให้วิ่งรอบโรงเรียนรอบสนามแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งผู้หญิงเหมือนกันมันดูท่าจะไม่ชอบเราอ่ะนี่มันถามว่าอะไรมันบอกว่าเอ้ยมาสายด้วยหรอนี่ก็บอกว่าก็สายปกติแล้วชอบมาสายไงแล้วทีนี้มันก็แบบวิ่ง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 มันก็วิ่งเร็ววิ่งตัดหน้าเราไปแล้วเราก็แบบล้มแต่ไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วมันมากับพวกกลุ่มแฟนของมันด้วยอ่ะแล้วทีนี้นี่ก็บอกว่าเฮ้ยวิ่งดีๆดิทำไมจะต้องมาทำให้เราแบบล้มแบบสะกิดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะล้มแล้วเอ้ย
กระแทก
ทำให้เราล้มอะไรทีนี้แล้วพอสักพักหนึ่งมาอีกรอบ
กระแทก เออ
แล้วก็
เร็วเร็วยังไงโกโก้ ปิดเสื้อจะดีพี่ระแวง
อ๋อ แล้วก็พอมาล้มอีกรอบหนึ่งหนูก็พอหนูล้มปุ๊บหนูก็วิ่งตามมันไปกระชากแขนมันแล้วหนูก็หักไม่
หักอะไร
ไม่ใช่หนูทำมาอย่างนี้ใช่ไหมเขายิ้มแขนได้ไหมอะ
ได้
แล้วหนูก็ดึงมาแล้วหนูก็แบบ
หักแขนป๊อก
บิด แต่ไม่รู้แขนเป็นไงบ้างอันนี้ไม่รู้ไม่สนใจพี่ก็พูดแรงเกินไปหักแขนนะมันก็เหมือนแบบดึงมาแล้วก็บิดอะ
มันคือมันเคี่ยวมันว่าแบบว่าอ้าวแบบอีนี่มึงชนกูอยู่นั่นหักมันซะเลย
มึงทำกูล้มสองรอบอีดอกหัวเข่ากูถลอก หักแม่งเลย
เรื่องเป็นแค่นี้ น้องน้ำ
กูคิดไม่ได้ คือวันนั้นอะตามจริงแล้วอะก่อนที่จะไปหักแขนมันอะนะเรื่องมันมีอยู่ว่า
โกโกบอยคนใต้นี่มันตอแหลไม่ค่อยเก่งว่ะนะ มันรู้เลยว่ะเวลามันตอแหลอะเวลามันโกหกอะเนาะ
เออ
เป็นแบบเรื่องหรอก เป็นแบบเรื่อง
ไม่ประเด็นคือวันนั้นอะนะไปซ้อมวิ่งเป็นนักวิ่งเก่า
เครียดไหมเครียดไหม เครียดไหม หน้าไม่ตกกังวล
สมองมันตื้อๆเลย
หน้าไม่ตกกังวลมากเลย
คือมาเป็นนักวิ่งเก่าหรือเป็นนักกีฬาเก่า
หนูเหรอ
หนูอะแล้วทีเนี้ยไปวิ่งแล้วกลับมาที่โรงเรียนมาเอาของมาเอากระเป๋ามึงอย่ายิ้มสิพี่หนูไปไม่ถูกแล้วเนี่ยแป๊บนึง
อ่า อ่า เออ
แล้วพอทีนี้กลับมาที่บ้านกลับมาที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็เอากระเป๋าพอเอากระเป๋าเสร็จเนี่ยพกร่มมาด้วยผ่าลมมาคอย
ตาลอยมากนะตา ตาลอยตาว่างเปล่ามากไอ้เหี้ยแล้วยังไงเอามากระเป๋าแล้วยังไง
เราไม่เจอร่มมันพังเพราะว่าอีแฝดหนูมีเพื่อนเป็นแฝดสนแสนมันหักร่มหนู
เออ
มันหักร่มไปเล่นกัน
เออ
แล้วมันหักร่มหนูหนูกลับบ้านไปร้องน้ำตาเป็นสายเลือดเลยตอนนั้นโทรไปบอกพ่อเลยนะกับพ่อทุบซ้ำ
หลวงพ่อตีซ้ำ
ใช่บอกว่าไม่สู้เพื่อนวันรุ่งขึ้นพ่อก็ให้ไปเรียนมวย
เออ
เรียนมวยเลยต่อยเลยต่อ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 ยอีก2 วันรุ่งขึ้นอีน้ำหักแขนอีจอย
อีจอย
อีจอยคือคนที่รับผลกรรมจากอีสนอีแสน
แล้วอีจอยคือใคร
สู้คนแล้วสู้กันแล้วสู้คนแล้ว
และอีจอยคือเพื่อนที่มาหาเรื่องเรา
เพื่อนของอีสนอีแสน
ก็คือเรื่องมันก็คือมีว่าตอนแรกเราเนี่ยเป็นนักวิ่ง
อืม
แล้วเราไปหากระเป๋า
อืม
แล้วก็ร่มมันมาจากไหนนะร่มอ่ะ
ล่มพัง
ฮะ
ล่มพัง
แล้วร่มไปเกี่ยวอะไรกับกระเป๋า ร่มไปจากไหน
กลับมาหากระเป๋า
ครับ
หากระเป๋าแล้วไม่เจอล่ม
แล้ว หากระเป๋าไม่เจอร่มเกี่ยวเหี้ย หากระเป๋าไอ้เหี้ย มาหากระเป๋าแต่ไม่เจอร่ม
โอ๊ยพวกเรา
ไม่ใช่แต่ขอโทษนะแต่ว่าบางอย่างอะจริงนะ
เออ
สมมุติว่าถ้าเกิดเราโดนต่อยอะแล้วเราไปเล่าพ่อแล้วเราไม่สู้เพื่อนอะพ่อ
จะโดนตี
ตีซ้ำ
อืม
นี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องจริง
พี่ว่าไอเนี้ยมีทั้งโกหกและมีทั้งเรื่องจริง
อืม
อาจจะเอามาผสมกัน เขาอาจจะเคยโดนเพื่อนรังแกจริงๆ
ใช่
แต่เขาไม่สู้แล้วมาเล่าให้พ่อฟัง
ใช่พ่อก็เลยตี
จริงของหนูของจริง
แต่ไอกระเป๋าไอ้ร่มที่อะไรละมั่ว
ตี ไม่ล่มพังจริง
แล้วกระเป๋าคืออะไร
ก็กลับไปกระเป๋าแต่ว่ามันไม่เจอล่มก็กระเป๋าอยู่
คืออะไรว่ามาหากระเป๋า
ก็กูตั้งกระเป๋าไว้แล้วกูตั้งล่มใกล้กระเป๋า
อ๋อโอเคนะกระเป๋ามันอยู่กับร่ม
เออ
ก็ร่มหาย
ไง ล่มหายล่มพัง
อีกสองที่แสนหักร่ม
ใช่อีเด็กเหี้ยหักล่ม
แล้วเราก็ไม่กล้าสู้อีกสองที่แสน
ใช่มันก็หัวเราะแล้วกลับบ้านไปร้อง
แล้วเราก็ไปบอกพ่อ
บอกพ่อแล้วพ่อก็เลยตีซ้ำว่าไม่สู้เพื่อน
แล้วก็มีอีกวันหนึ่งอีจอย
ไม่ใช่พ่อพาไปต่อยมวยก่อน
ต่อยมวย
ไปต่อยมวยจะได้สู้คน
พอต่อยมวยเสร็จแล้ว แล้วก็
อีก2 วันลุกขึ้นก็เลยหักแขนอีจอย
เพราะว่าอีจอยมาทำอะไรเรา
ไม่ได้ทำอะไรมันไส้มันเฉยๆมันไส้มันเฉยๆ
ฮะ มันใช่อะไรจอย เอาสิเฮีย
โอ้ย
กูเชื่อน้ำ กูเชื่อน้ำ
บอกแล้ว
โกโก้ตอแหล อ่ะกูเชื่อน้ำเรื่องของน้ำเพราะคนใต้เวลาไม่สู้คนเนี่ยจะโดนตีซ้ำผมก็เป็นไอ้เมาส์ก็เป็นเวลาโดนเพื่อนต่อยแล้วไม่สู้อ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
โดนตี
โดนพ่อตีซ้ำ
โดนพ่อตีซ้ำ
โกโก้ตอแหลน้ำเล่าเรื่องจริงแต่
ให้รอบให้พี่พีรอบหนึ่ง
ให้อีกรอบให้อีกรอบ
เอาเลยเอาจริงเลยเอาจริงเลย
ไม่ต้องอีกรอบ นี่เลยแต่แค่เล่าเฮี้ยแค่นั้นเอง แต่ว่าเขาพูดเรื่องจริงโกโก้ตอแหล
เรื่องนี้เป็นของ พี่น้ำครับ
นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนใต้อะถ้าเกิดลูกอะโดนต่อยอะไม่ต่อยกลับอะ
โดนตีซ้ำ
จะตีลูกซ้ำ
จะตีลูก
พี่ก็โดน
สู้
ทำไมพี่ถึงโดนตี
เพราะว่าสมมติเราโดนเพื่อนต่อยแล้วเราไปเล่าให้พ่อฟังอะว่าพ่อครับผมโดนเพื่อนต่อยครับแล้วเราได้ต่อยเพื่อนไหมผมไม่กล้าผมโดนตีซ้ำนะ
โดนตีซ้ำ
ว่ามึงไม่สู้คน
เขาจะตีจนกว่ามึงสู้คนอะ
เป็นแม่กูบอย เป็นใช่ไหม
จริงเหรอ
คือแบบว่าคนใต้มันต้องแบบว่าอย่ายอม
ป้องกันตัวเองเอาง่ายๆป้องกันตัวเอง
นี่ไงพี่จับได้วันนี้เรื่องจริงเลยโกโก้เชิญนะนี่ถึง
โอ้ยหมดเลยเหรอพี่
นี่นี่
หนูต้องกินด้วยไหมไม่
ไม่ต้องแต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่าก็ได้เชิญ
มีสองคนนี้สวยสวยมากเลยเพราะความสวยจึงมีคนส่งดอกไม้มาให้แต่ไม่บอกว่าเป็นใครหรือเป็นใครนะ
อ๋อมีดอกไม้ปริศนา
ดอกไม้ปริศนา
ดอกไม้ปริศนามาให้
มึงเหรอ
โอ้โห เชื่อสิอ่ะเล่าก่อน
ก่อนมึงเล่าก่อนเมื่อกี้กูเล่าไปแล้วกูแพ้เลยเป็นไงมึงเล่าก่อนบ้างเลย
มันเรื่องน้องใครส่งดอกไม้มาให้น้องน้องน้ำทั้งที่มีแฟนแล้วแต่ใครส่งมาให้
ไม่มันเป็นเรื่องหนู
เป็นยังไง
วันนั้นอะหนูไปประกวดอันเนี้ยมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลแต่ประกวดที่ไทยประกวดที่ไทยตอนนั้นเป็นโรงแรมอะไรเราก็จำไม่ได้แต่ว่าเวทีเนี้ยที่หนูไปประกวดคือเขาห้ามเขาเรียกว่าห้ามคนขึ้นไปบนห้อง
ห้ามคนนอก
ใช่ห้ามคนขึ้นไปบนห้องหนูได้รับดอกไม้ทุกวันเลยหนูไม่รู้ขนาดที่แฟนอะมารอข้างล่างพูดได้แล้วปวดตัวไปไม่เป็นไรวันนั้นอะแฟนมารอข้างล่างแล้วดอกไม้อะตอนนั้นอะมันอยู่ตรงที่แคชเชียร์แล้วแม่มึงอย่ายิ้มสิ
อ๋อไม่ใช่ที่ยิ้มนี่เมาฮะ
แล้วพอทีเนี้ยพี่มันเอาของไปฝากไว้ที่หนูที่ข้างล่างที่แคชเชียร์แต่กลายเป็นว่าตรงเก๊ะตรงที่มันให้เฉพาะแบบมิสแกรนด์ไทยแลนด์อะมันไม่ว่างมีดอกไม้เต็มเลยเป็นดอกไม้ที่แบบ I love you I แบบชอบ you มานานแล้ววันนั้นคือวันที่หนูแตกหักกับแฟนหนูเพราะว่าพี่เจคิดว่าหนูนอกใจมัน
เฮ้ย
ถามจริง
จริง
จริงเหรอเพราะเขาคิดว่าผู้ชายส่งดอกไม้มาให้น้องอะเหรอแต่ว่าแฟนโกรธพอเห็นดอกไม้ว่าให้มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ใช่ฝากที่มิสแกรนด์ไทยแลนด์
อันนี้เรื่องของเขานะ แล้วหนูล่ะไปรับดอกไม้ปริศนามาจากไหนจ๊ะโกโก้
ก็ความสวยมากไงก็มีแบบคนส่งดอกไม้มาให้ส่งมาจากต่างประเทศอะไรแบบนี้ มีวันหนึ่ง someone call to me แล้วคือเป็นเบอร์แบบ Grab อะไรแมอะไรแบบเนี้ยก็ลงมาบอกเอามีของมาส่งครับนี่บอกไม่ได้สั่งนะแล้วต้องจ่ายตังค์ป่ะไม่ต้องจ่ายครับจริงนะนี่ไม่จ่ายนะไม่ใช่ของหนูเป็นถุงกล่อง2อัน ใครเอามาให้อ่ะไม่รู้ครับเขาไม่บอกแล้วพี่ไม่เอามาจากไหนพี่บอกหนูมานะว่าเอามาจากไหนเราก็กลัวแบบเฮ้ยใครวะแบบน่ากลัวหรือเปล่าแล้วก็เอาขึ้นมาบนคอนโดเปิดออกมาปุ๊บว่าเป็นดอกกุหลาบน่ารักมาก
เยอะไหมช่อใหญ่ไหมช่อใหญ่ นี่โอ้โหมีหลักฐานป่ะ
มีรูปอ่ะลบแล้วว่ากูลืมไป
เห็นไหม
แล้วไงช่อใหญ่ไหมช่อใหญ่ไหม
ให้มาสอง
สองอะไร
สองทีเอ้ย
พอไหมสองทีพอไหมสองช่อ
ใช่
สองช่อ
ดูก็รู้
ใช่ไหม
ตอแหล
สองช่อสองดอกสองช่อ
สอง
สองอะไรกูถามว่าสองอะไร ช่อหรือดอกแล้วหนูรู้ยังว่าใครส่งให้
รู้แล้ว
อะโกบอยแบบโกบอยดูเงี้ยเรื่องใคร
นึกไม่ออก
ผมนึกออกสำหรับผมนะน้ำจริงโกโก้ตอแหล
เหรอ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะ
ตะกุกตะกักกันตอน9 ดอก
ไม่เพราะว่านี่โกโก้มารยาหญิงมันเยอะมันจะแบบว่าเหรอดูรูปไหมอุ้ยลบไปแล้ว รู้จักน้อยไปโกโก้อารยา โอ้โหกูเจอเดโบประจำสำหรับผมนะน้ำจริงโกโก้ตอแหล
เรื่องนี้เป็นของ พี่โกโก้
กูเริ่มเรียนรู้
มันต้องอย่างนี้
ไอ้เรื่องหนึ่ง
มีคนไม่ไปประกวดนางงามเพราะกลัวอูฐ
มีคนไม่ไปประกวดนางงามเพราะกลัวอูฐ
ใช่
น่ากลัว
กลัวอูฐ
ตัวเบลอเลยอ่ะ
เรื่องนี้อะไร
กูกลัว
กลัวอูฐ โอเคหนูกลัวอูฐนะลูก
พี่ไม่กลัวตัวเบลอเลยคอ
ไม่กลัวกลัวไก่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่กลัวกลัวส่วนไหนของอูฐหนอก
มันตรงหลังมันแบบน่ากลัวไงไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่ไปอ่ะใครจะกล้าไปประกวดเขาให้หนูไปหนูก็ไม่ไป
เกี่ยวอะไรกับประกวดนางงาม
ถ้าไปอ่ะถ้าไปประกวดเวทีเนี้ยมันจะต้องขี่อูฐเพราะว่าปีก่อนนั้นเนี้ยมันมีใช่ไหมมึงเลิกขำอีดอกเอาจริงจัง
เอ
เอาเหรอ
ย ต้องคิว
เออ
ก็คือเอาขี่อูฐถ่ายรูปเหรอ
ขี่ไปปุ๊บกูว่ากูตกรอบแรกแน่นอนอ่ะ
คือไงคือเขาบังคับนางงามทุกคนที่ไปประกวดเหรอว่าต้องแบบว่าต้องขี่อูฐ
เขาไม่ได้บังคับเขาถามแบบว่าเฉลี่ยว่าใครอยากไปไหมปีนั้นไม่ได้ส่งใครไงหนูก็แบบไม่เอาหนูได้ที่3ของโลกของที่เวเนียแล้วหนูจะให้หนูไปทำไมหนูอาจจะตกหรือว่าตกรอบแรกเพราะอูฐก็ได้
อืม อืม อืม
อ๋อเหรออ๋อแสดงว่าสมมติหนูเนี่ยได้อันดับ3ไอ้มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมาแล้วแบบหนูเนี่ยสามารถไปประกวดไปที่อื่นได้อีก
เออ ถ้าพี่ณวัฒน์ให้ไปแต่พี่ณวัฒน์เขาบอกหนูว่าไปประกวดให้หน่อยได้ไหมปีนั้นไม่มีใครไป
อืม
พี่ณวัฒน์หนูขอค่ะหนูขอไม่ไปได้ไหม
เพราะว่า คนนี้อะไรเขา
เป็นแบบเรื่องดอก
เออพี่
คนเรานะฮะเมาเนี่ยมีหลายแบบบางคนเมาแล้วยิ้มบางคนเมาแล้วขำบางคนเมาแล้ว aggressive มีหลายแบบไอ้นี่เป็นคนเมาแล้วหัวเราะ
ไม่ประเด็นอะมันมีคนสร้างโพสต์หนึ่งพี่
ยังไงนะมีคนสร้างโพสต์
ใช่มีคนไปสร้างโพสต์ว่าเนี่ยปี2022อ่ะมันยังไม่มีการประกวดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวโควิดมาว่าจะส่งน้ำกับโกโก้อารยาไปประกวดบอกว่าเนี่ยน้ำกับโกโก้อ่ะจะต้องเป็นตัวเลือกใน2022เพื่อจะไปประกวดในอีมิตเนี่ยที่อียิปต์
เออ
ใช่หรือไม่ข้างล่าง
มึงมองอะไรเนี่ย
กูคิดอยู่
คิดอยู่มันคิดอยู่มันคิดอยู่
มองอะไร มองอะไร
สมองกูตอนนี้รวนหมดแล้ว
เออ
ผมบอกว่ามึงก็ไปคอมเมนต์เลย
เออ
กูไม่ไปหรอกมึงไปดิกูกลัวอูฐอย่างเงี้ย
หนูเห็นคอมเมนต์นั้นเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่หนูก็บอกว่าเออกูไม่ไปกูไม่ไปกูกลัวอูฐโอเคกู
เพราะอะไรถึงกลัวอูฐหรือตอบกวนตีนเข้าไปเฉย
กวนตีนเฉยๆ
ผมตอบเลย ผมตอบเลยมั่นใจน้ำจริงโกโก้ตอแหล
เออ
เรื่องของ พี่น้ำ
น้ำ
อุตส่าห์ตั้งใจเล่าอีดอก
แต่โกโก้เล่าดีนะ
โกโก้เราดี
เล่าดีนะ
สำหรับผม
จะบอกว่าหนูตอแหลใช่ไหมพี่
ไม่ใช่สำหรับผมเนี่ยอากบอยว่าไง skill การตอแหลโกโก้
โกโก้แน่นอนเล่าดี
โกโก้ skill การตอแหลอ่ะสำหรับโกบอยโกโก้เป็นไง
โกโก้เล่าดีมาก
คือไม่ใช่คือน้ำอ่ะคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเรื่องอะไรนะแต่เขาเป็นคนอาจจะไม่ชอบตอแหล
เออ
แล้วลักษณะท่าทางเขาออกก็คือพอตอแหลแล้วแบบหัวจับอะไรนี่คือกูไม่อยากตอแหลเลยอ่ะ
ไอ้นี่ขึ้นศาลไม่ได้โดนทนายล่อตาย
ไอ้นี่คือสารไม่ได้แต่โกโก้เนี่ยไอสัตว์ทำผิดเป็นถูกได้เลยนะ
ใช่
อีดอกเอ้ยเหมือนเป็นคำชมบวกคำด่า
ถูกป่ะร้อยเล่มเกวียน มารยา
อืม
อันตรายมาก อันตรายนะ
หลังจากออกรายการพี่เนี่ยกูว่าผัวกูเครียดแล้วตอนนี้
แต่แฟนเป็นคนประเทศอะไรโกโก้
เอออยู่ต่างประเทศแล้วกัน
เออ
เอออยู่ต่างประเทศดีกว่า
แล้วตอนนี้สองคนทำอะไรอยู่มั่งโกโก้กับน้ำ
สัมภาษณ์พี่อยู่คุยกับพี่อยู่ตอนเนี้ย
อันมึงกูตีนเนี่ย ผมกำลังบันเทิงทำอะไรอยู่มั่ง
ก็มีถ่ายละครเรื่องสีสามาทางช่อง 8ค่ะจะ
ค่ะ
on air เร็วๆนี้
น้องนามทำอะไรมั่งน้องตอนนี้
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ค่ะพวกแบบเป็นที่มาร์กหน้าแล้วก็เป็นเจลล้างหน้าแล้วก็จะมีไฟเบอร์ออกใหม่ประมาณเดือนตอนเดือนกุมภาค่ะ
แล้วถ้า FC อยากซื้อน้องซื้ออะไรซื้ออะไรทีนะ
ก็ add ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อไลน์ add ค่ะ
คือกูดูทางแล้วก็คือกำลังจะมีอ่ะ <laughs> แต่พูดไปก่อน <laughs> กำลังจะมี
อ่า
นี่ก็ขอบคุณนะจ้าเด็กๆขอบคุณนะจ้าโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Subscribe หน่อยนะครับแล้วก็อยากให้ใครมาอีกก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานไปเชิญมานะครับขอบคุณนะจ้าบ๊ายบายบ๊ายบา
ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยจ้า